พามาที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้ศึกเพชรยินดีนะครับรอสักครู่นะน้ำมวยกำลังสอบน้ำหนักแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะชั่งจริงแล้วนะ อ่าเบ็ดหมดเอง วางก่อน รอสักครู่รอสักครู่
ชอบกล้อง ชอบ เวทร้อยสิบเก้า นะครับตาต่อยร้อยสิบแปด
รอสักครู่ครับศึกเพชรยินดีประจำวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ก็ถ่ายทอดช่อง True for You นะครับสี่คู่แรกเริ่มหกโมงเย็นหรือว่า สิบแปดนาฬิกานะครับ คู่แรกวันนี้เปิดหัวด้วยยอดฟ้าครับนี่สิทธิ์วัดสะแก้วร้อยหกนะ มา ร้อยห้าจุดเจ็ด นี่น้ำหนักสอบนะฮะ อีกประมาณห้านาทีเลยชั่งจริงนะ เขาเจอกับเสือฝั่งร้ายครับนี่เสือฝั่งซ้ายนะเสือฝั่งซ้าย เกียรติทองยศร้อยหกมาร้อยเจ็ดจุดห้านี่เกินไปหนึ่งจุดห้าระดับมุมน้ำเงิน ส่วนคู่ที่สองนี่มาคาเลยภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นี่ก็ชกกันร้อยเจ็ดมาร้อยหกจุดสี่นะครับ วันนี้ก็เจอกล้องธรณีครับ กล้องนี้สอแสงทองมาร้อยแปดจุดห้าโอ้โหนี่ก็เกินนะฮะเกินไปหนึ่งจุดห้าส่วนคู่รองนี่เป็นแสนเฮงนะแสนเฮงสิบหนึ่งอุบลครับร้อยสามแปดมาร้อย มาร้อยสามสิบแปดจุดแปดส่วนคู่ชกแสงตะวันมาร้อยสามสิบเก้าจุดสาม ส่วนคู่เอกกับเพชรน้ำหนึ่งยังไม่มานะครับต่อสุรัตน์ส่วนหน้ารักสจโต้งปราจีนนี่มาแล้วครับมาเกินไปจุดสามนี่คือทีวีสี่คู่แรกนะครับเอามาดูทางเพจเมื่อจะไปเก้าในสองทุ่มครึ่งเพชรนคร เพชรนครยังไม่มาวันชนะยังไม่มา คู่ที่หกชนะศึกชนะศึกยังไม่มาศิริพัฒน์นี่มาแล้ว ศิรพัฒน์นี่มาร้อยเจ็ดจุดห้านะครับก็เกินหนึ่งจุดห้าแล้วก็คู่ที่เจ็ดลุงพานุนี่ยังไม่มาเหยียบตาชั่งเลยฮะ เจอกับก้องคว้าก้องคว้านี่ร้อยสิบเก้านะมาร้อยยี่สิบครับ แล้วก็คู่ที่แปดครับนี่สบายสบายนกเขากมสิบเอ็ดร้อยสามสี่ยังไม่เหยียบเลยเจอกับสอนทองนะฮะสอนทองลูกพญาไกรพักดีนี่คือแปดคู่อ่ะเดี๋ยวรอต้องมวยชั่ง ให้ดูทั้งสองสามคู่นะดูก่อนอ่ะ รอก่อน มวย มาหมดแล้วนะ วันนี้ True for You ถ่ายทอดนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เอานี่ก่อนเอาไอ้ต้าก่อนอ่ะเดี๋ยวเหยียบตาชั่งก่อน เอาเลยครับสวัสดีครับเลย เยเรโนคุณเข้มเหลือเกินนะ อ่ะมา
ไม่หาหมอก่อน
หาหมอก่อน
เพชรนคร
ตอบก่อน
ไม่ตอบนะ ช่างจริงเลยเนาะ เพชรนคร
อันนี้เพชรนครครับคู่ห้าครับ
จริงถอดกางเกงใน ถอดกางเกงใน
ทางจริงหรือเปล่า ทำจริงเลยครับ
มามามา
ครึ่งนะ
อ่ะเดี๋ยวเหยียบตา นี่มากันแล้ว กดไลค์กดแชร์หน่อยนะ คนอื่นได้ดูนะครับ
สอง จุดหนึ่ง
สองจุดหนึ่งครับ ไอ้ปอนดูคนหนึ่งเหรอ อ๋อยอดฟ้า ไอ้ ผมหาอย่าเพิ่งกลับนะ
อะไรจอย
ผมหาอย่าเพิ่งไกลนะ จุดหนึ่งไปไปเอาดูไหนอาบน้ำแล้ว
อันนี้ยังคนยังแน่นอยู่นะ
เอาเหยียบเหยียบ ขึ้นไป ผ่านไปคนแรกคนเดียวนะยอดฟ้า สวัสดีทุกท่านนะนี่สวัสดีคุณ
สอบสอง
ครับ
มาน้ำหนักได้แล้ว ลงมา
โอเคแล้วยอดฟ้าช่างผ่านไหมครับ
ผ่านแล้ว
จริงไปทำประวัติก่อนเอานี้ไป
มาเดี๋ยวไปดูยอดฟ้ากันหน่อยได้ไหม
ไปโน้นหลับใส่เกงให้เรียบร้อย ไปกันนะอ้าว ครับ
อ๋อ ไม่แรกตอนแต่แรกเลย หายแค่เลย มองกล้องนะ เด็กตรงนี้กล้องนี้ เอาเอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมยอดฟ้าศิระสแก้วครับ
วันนี้เจอใครครับ
เอ่อเจอกับเสือฝั่งซ้ายครับ
เป็นไงเคยชกเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
เอ่อครั้งเดียวครับ
เป็นไง
ก็
แพ้หรือชนะ
ชนะครับ
นานยังนานยัง
เอ่อ เพิ่งเดือนที่แล้ว
อ๋อเดือนที่แล้วเองวันนั้นพิกัดเท่าไหร่
เอ่อร้อยหกครับ
วันนี้ร้อย
อันนี้ร้อยหกเหมือนกันครับ
เรามาเกินเมื่อเช้าไปหรือพอดี
เอ่อ
พอดีนะเราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ที่วัดสแก้วครับ
ปัสสาแก้วซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
เอ่อสามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์เราเป็นมวยฝีมือมวยหมัดหรือมวยเตะ
มวยหมัดครับ
มวยหมัดคู่ต่อสู้เขาสไตล์ไหน
ก็มวยหมัดเหมือนกันครับ
มวยหมัดเหมือนกันเมื่อเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่าเนี่ย
เอ่อ เขายาวกว่า
เขายาวกว่าเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ปล่อยห้าสองครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
เอ่อยี่สิบแล้วครับ
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งได้
เอ่อสามสิบกว่า
สามสิบกว่านะก็ถือว่าไม่เยอะนะเป็นไงสามไฟต์หลังเป็นไงชนะกี่ครั้งอ่ะ
ก็ แพ้สองชนะหนึ่ง
แพ้สองชนะหนึ่งล่าสุดก็ชกกับคนนี้ไหม
ครับใช่
วันนั้นชนะก็มานะ
ครับ
อ่ะวันนี้ ความมั่นใจ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าย้ำแค้นอีกครั้งไหม
ก็เตรียมมาร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่หมดเลยเอาเป็นคนจากจังหวัด
เอ่อ เชียงรายครับ
อ่ะเชียงรายอู้กับเมืองได้ก่อน อ่าไม่ได้เอาฝากให้ขับเที่ยวหน่อยนะ
ก็ฝากติดตามมวยวัดสระแก้วด้วยครับผม
เต็มที่
เต็มที่ครับผม
โอเคขอชุดนี้น้องชายผมมา
ครับ ครับ
อ่ะไปดูหน้ากระดานกันหน่อยใครผ่านมาแล้วของมันเป็น เออนะ โอ้มันคนแรกเพิ่งผ่าน
ยอดฟ้าผ่านแล้วครับ ยอดฟ้าเปิดหัวคู่แรกเจอเสือฝั่งซ้ายแล้วหกปอนด์ ผู้ผา
อะไรครับ มาขึ้นคนนี้ก่อนเอาถือหนึ่งนาทีก่อนก่อนไปอื่นแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
ครับสวัสดีครับผมภูผาต้าคนเดียว
วันนี้เขาชกเท่าไหร่ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดครับ
ลงมาเท่าไหร่
น่าจะพอดีครับ
พอดีหรือขาด
ขาดนิดนึงครับ
ขาดนิดนึงขาดนิดนึงขาดไปจุดหกสองอยู่ไหนเอ้า
ครับ สอนทบายครับ
กี่ที่ไหนนะ
สอนค่ายสอนทบายครับ
ที่จังหวัด
ลำพูนครับ
ลำพูนนะตอนนี้ข้ามมาอยู่ลำพูนแล้วเหรอ
ครับ
ไม่ตรงนั้นมันไกลเกินใช่ไหม
ครับ
กี่วันซ้อมมาเป็นเสร็จเอา
ประมาณสองอาทิตย์กว่าครับ
เราเนี่ยพี่เตะขาต่อยมัน
ครับ
คู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นเห็นในคลิปไหมเขาสไตล์ไง
เห็นครับ
เขาประเภทยังไง
มวยเข่ามีเข่ามีศอกครับครับ
มวยเข่านะ ถ่ายรูปยัง
ขาแล้วครับ
เราเสียเปรียบแล้วได้เปรียบ
เสียเปรียบนิดหน่อยครับ
เสียเปรียบตอนนั้นเสียเปรียบตลอดเลยนะชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วตอนนี้
ห้าสิบกว่าครับ
ห้าสิบกว่าสามไฟหลังเป็นไงเกิดยังเกิดแล้วนี่เกิดแล้วนะล่าสุดเป็นไงผลงาน
เกินแล้วครับ ชนะครับ
วันนั้นอาชนะใครวันนั้น
เอ่อยอนนี่ครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสิบครับ
วันนี้โลลงมาหน่อย
ครับประมาณ
เราคุมไหมเนี่ย
คุมมาสองสามโลครับ
กี่โลก็สามสี่โลน่าจะมีไม่เยอะนะ
นี่
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
เอาละฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้เอฟซี
ฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
คู่ที่
ที่สองครับ
อ่าโอเคขอให้โชคดีครับอ่า สาวเชียงใหม่รอเชียร์เพียบไม่ต้องห่วง <laughs> ไปมาน้องเอาไอ้ไอ้น้องเอาไปมาสบายสบายเอามาดูหน้ากระดานก่อนไหมเพราะนักมวยนี่น่าจะไปวิ่งหมดแล้ว เอาตีบูทรลุยหน้ากระดานหน่อยดิ วางแล้วเหรอลงมา เอามาดูเอาแดงอ่านอ่านนั่งนั่งอ่านนั่งนั่งอ่านคู่แรกครับ เอาเลยคู่แรกยอดมานะอ่านได้ครับ รอสักครู่นะจะอ่านน้ำหนักสอบให้ครั้งนะก่อนจะยุติไลฟ์สดไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอนักมวยช่างจริงเอ้ยนักมวย หาเรียบร้อยแล้วก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะ คู่แรกนี่วันนี้เปิดหัวไปด้วยยอดฟ้านะยอดฟ้า ยอดฟ้าพอเช้านี่แหมมา ผ่าเล็กน้อยมาร้อยจุดเจ็ดนะส่วนคู่ชกจะมาร้อยเจ็ดห้านี่น้ำเงินยังเกินอยู่หนึ่งจุดห้าผู้ผาผ่านเฉลยครับหายไปจุดสี่ไปจุดหกกล้องธรณีเกินอยู่ประมาณหนึ่งจุดห้านะครับ ส่วนแสงแห้งครับแสงแห้งร้อยสามแปดมาร้อยสามแปดจุดแปด ส่วนแสงตะวันมาร้อยสามสิบเก้าจุดสามเกินไปหนึ่งจุดสามส่วนเลขนำรายการนี้ครับเพชรดำหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมาแล้วแต่ว่า น่าจะหาหมออยู่นะส่วนคู่ชกเป็นน่ารักนะน่ารักนี่ใช้สีเสื้อจอต้องมาที่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามนี่คือสี่คู่สำหรับช่องทีวีนะส่วน <coughs> คู่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่แปดก็ไปติดตามได้ทางเพจ เลขเจ็ดไปเก้าประมาณสองทุ่มเอาละเช้านี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งรอนักมวยช่างเสร็จเรียบร้อยจะมาเจออีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ